สักประวัติ
สวัสดีครับวันนี้อาจารย์ประสิทธิ์นะครับก็จะมา วันนี้ตัว ลูกศิษย์ซึ่งมีอาการนะครับเพนเนี่ยมีอาการอะไรมาคะ
ก็ปวดช่วงเนี้ยปวด
เดี๋ยวลองเล่าอาการให้ฟังว่าที่จะให้อาจารย์รักษาหรือปรึกษาเนี่ยมีอาการอย่างไรบ้างนะ
นะคะ
ว่าเลย
ก็จะเวลาบางครั้งยกแขนจะรู้สึกหนักช่วงนี้ค่ะ
อือฮึ
แล้วก็บางครั้งก็ถ้าเราทำแบบนี้ก็จะเสียวช่วงนี้นิดนึงแต่
ครับ
มันปวดแบบพอทนได้แต่
เป็นมานานเท่าไหร่ละ
น่าจะได้สัก7-8 เดือนได้แล้วค่ะ
7-8 เดือนทำอะไรมามากตอนนี้
บางครั้งบางครั้งก็
ทำอะไรเยอะ
ตอนนี้ก็ เลี้ยงลูกอ่อนแล้วก็ทำงานนวดไทยด้วยค่ะ
ทำนวดด้วยใช่ไหมนวดเยอะไหมวันวัน
ค่ะ ก็วันหนึ่งก็3-4 คน
ข้างนู้นเป็นไหมข้างขวาเป็นไหม
ไม่เป็นไม่เป็นค่ะเป็นข้างนี้
ข้างซ้ายมีอาการข้างซ้าย
ค่ะ
แล้วอาการที่ปวดมากเวลาไหนที่มีรู้สึกว่าแย่เราที่สุด
ถ้าเราทำงานหนักๆค่ะอาจารย์
ทำหนักในที่นี้คือนวดเยอะ
นวดเยอะแล้วก็
ใช้กำลังแขน
ๆวันหลายๆคนยกของหนัก
ยกของหนัก ใช่ค่ะแล้วอุ้มลูก
7-8 เดือนแล้ว
ค่ะ
อุ้มลูกนี่ปวดไหมคะ
ก็ปวดค่ะถ้าเวลาอุ้มลูกเราจะปวดช่วงนี้เกร็ง
เออ เกร็งมากเลยใช่ไหม
จะเกร็ง
แล้วตรงนี้ก็จะเป็น
นะครับ อ่า
เหมือนเป็นก้อน
วันรู้สึกเกร็งแถวนี้ด้วยปวดแถวนี้ด้วย
ค่ะ ค่ะ
นะครับเดี๋ยวก็ดูว่า แล้วการรักษาการดูแลเนี่ยทำอะไรมาบ้าง
ตอนนี้ก็นวดไทยธรรมดาค่ะแต่ก็ช่วยได้ระยะหนึ่ง
อืม อืมฮึ
แต่ถ้าเรากลับไปทำงานอีกมันก็กลับมาอีก
ก็เป็นอีก อืม
ค่ะหรือว่าเราไปยกของหนักอะไรก็จะเป็นอีก
อือฮึ ก็คือเรื้อรังนะถ้าโรคที่เป็นอาการเกิน6 เดือนเนี่ยเราถือว่าเรื้อรัง
อืม
นี่การเรื้อรังเนี่ยมันต้องมีเหตุและปัจจัย
ค่ะ
หนึ่ง งานของเรา ที่เราต้องทำซ้ำซากอยู่ สอง กล้ามเนื้อที่มันบาดเจ็บเนี่ยมันจะอ่อนแรง
อืม
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องแก้เราก็ต้อง ตอนนี้ต้องรักษาการบาดเจ็บก่อน นะครับด้วยการนวดการประคบอะไรก็แล้วแต่ นะแต่หลังจากนั้นพออาการดีขึ้นเนี่ยหัวใจเลยนะอาจารย์อยากแนะนำก็คือต้องบริหารกล้ามเนื้อรอบนี้ให้แข็งแรง นี่การบริหารทำอย่างไร
อืม
ส่วนใหญ่ถ้าให้ดีก็คือแบบใช้เว
อืม
ทยก ออกกำลังกล้ามเนื้อแต่ละมัด
อืม
พอกล้ามเนื้อแข็งแรงมันจึงจะไปเอาชนะงานได้โดยที่ จะไม่บาดเจ็บมาอีก ส่วนใหญ่เราไม่ได้ทำตรงนี้ไงฮะ
อืม ไม่ได้ทำ
พอเรานวดคลายอ้าวเดี๋ยวไปทำงานอีกก็เป็นอีกแล้ว
ใช่มันก็กลับมาอีก
ถูกต้องมันก็จะ recurrent นะซ้ำๆกันอยู่อย่างนี้
แต่ถ้าเราไม่ทำอะไรเลยนะคะหนูลองปล่อยนะคะอาจารย์
เราเรียกว่าเรื้อรัง อืม อ่า
มันปวดแต่เราทนได้
ใช่
ลองปล่อยนี่โอ้ยึดไปหมดเลยเส้นนี้เส้นนี้เส้นนี้แข็ง
อ่า อ๋อคือถ้าไม่ใช้ก็เกิดการหดรั้งอีก
ใช่ค่ะ
อันนี้คือความพอดีของคนเราเนี่ยลำบากมากไอ้ไม่ใช้เลยก็ยึด
คือ ไม่ใช้งานเลยอ่ะข้างนี้
<laughs> พอไม่ใช้งานก็ยึดถูกไหม
ค่ะ ค่ะแล้วทีนี้เรารู้สึกว่า
อืม
ช่วง ช่วงเนี้ย อะไรนะศอกเหรอคะ
ตรงไหน ข้อศอก
เพราะว่าเส้นนี้มันยึดแล้วไง
รู้สึกตึง
มันแข็งตึงเวลาเราขยับแล้วมันขัดขัดกัดกัดแบบน่าหงุดหงิดอ่ะแต่ไม่ถึงกับว่าปวดจนทนไม่ได้แต่ว่ามันหงุดหงิด
มันตึง อ่า ไม่ถึงกับปวด เหมือนการหดรั้งนะครับคือถ้าเราไม่ได้บริหารถึงจะพักมันไม่ได้ใช้แต่เราพอไม่ได้ยืดหยุ่นพอสมมติเกิดการยึดติดอีก
อ่า
คือความยากมากคือใช้มากเกินไปก็บาดเจ็บจำไว้นะถ้าไม่ใช้
อืม
ก็มีปัญหายึดติดหรือหดรั้ง นะคนไข้หลายคนที่ไหล่ติดตามมาก็เพราะอย่างเงี้ยพอเจ็บแล้วก็ไม่กล้าใช้
ค่ะ ใช่
พอไม่กล้าใช้ปั๊บข้อก็เลยยึด ก็เป็นปัญหาในจอยตามมาอีก
อืม
นั้นความพอดีอยู่ตรงไหนอันนี้ต้องสังเกตด้วยตัวเอง
ปล่อยวาง
เนาะ
ปล่อยวาง
ทีนี้คนไข้ถ้าที่บอกเนี่ยหนึ่งมีอาการบริเวณหัวไหล่ข้อศอก นั้นสิ่งแรกที่เราต้องตรวจ นะครับที่อาจารย์บอกแล้วว่าการตรวจหัวไหล่แล้วนะเราก็จะตรวจในท่า ปิดก่อนนะ
ไปทำได้
โอเค
ค่ะ
เดี๋ยวให้อาจารย์เพราะว่ามันสั่นตรงนี้เดี๋ยวกัน
เป็นไงบ้าง